ไป เดินทางต่อครับทุกคน เราจะไปกันเรื่อยๆนะครับ ต่อจากนี้ไปเราก็ จะขับรถไปตามถนน หมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ เดินทางต่อครับทุกคน มุ่งหน้าเราจะไป จอดอีกทีคือจุดชมวิวที่สุยทางครับ
ก็แค่คนบ้าคนบ้าบ้าที่จะเที่ยวมีแค่มอเตอร์ไซค์คันเดียวก็เที่ยวได้
ฝนก็เริ่มอ่อยมาอ่อยมาเรื่อยๆครับ แต่เรายังไม่ท้อถอยครับ
รวยไม่รวยก็ไม่เป็นไรขอแค่มีค่าน้ำมัน
เรายังจะเดินหน้าต่อไป เราจะผ่านบ้านอนุโนไทยนะครับผมวันนี้
พัด ฝนปลิวแน่ไม่เคยถอยขี่ไปตามทางแม้ฟ้าเทาหรือแดดร้อนมิตรภาพของเส้นทางไม่เคยหาย ขอแค่มีค่าน้ำมัน ขี่ไปไหนก็ได้ใหญ่หรือเล็ก ชีวิตอิสระมันช่างสนุกทุกทางที่ผ่านเสียงเครื่องไม้ที่ดังกึกก้อง ขอแค่มีค่าน้ำมัน คืนดาวหยุด ครับเรากับถนนเปิดไฟโดดเด่นบนความอึดไม่สนหรอกแค่ขี่ไปแดน ขอแค่มีค่าน้ำมัน
นี่นะครับผมเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ
เรากับถนนเปิดไฟโดดเด่นบนความอึด
แปดสิบเอ็ดโลครับผมเชียงดาว
ไม่สนหรอกแค่ขี่ไปแดน ขอแค่มีค่าน้ำมัน ชีวิตบางทีมันต้องงี่เง่าแต่เราให้ใจเพราะรักนี้ ทั้งคำทั้งชื่นใจทุกวัน ขอแค่มีค่าน้ำมัน ขี่ไปไหนก็ได้ใหญ่หรือเล็ก ชีวิตอิสระมันช่างสนุกทุกทางที่ผ่านเสียงเครื่องไม้ที่ดังกึกก้อง ขอแค่มีค่าน้ำมัน ไหนก็ได้ใหญ่หรือเล็ก ชีวิตอิสระมันช่างสนุกทุกทางที่ผ่าน เสียงเครื่องไว้ที่กึกก้อง ขอแค่มีค่าน้ำมัน
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ จุดกางเต็นท์ที่ สุยทางครับ ที่นี่ก็เป็นจุดกางเต็นท์อีกหนึ่งที่นะครับผม ก็จะมีค่ายทหารอยู่ แล้วก็มี จุดชมวิว มีทะเลหมอกอะไรนิดนึง เออ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง มีห้องน้ำบริการข้างล่างนะครับผม นี่ ดีนะฝนไม่หนักเกินไป ดีนะครับผม ที่ฝนไม่หนักเกินไปนะครับผมก็ ยังพอได้พอได้ครับ พอรับได้อยู่ครับผม จุดชมวิวสุยถังนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย สิบสอง เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ เดินทางต่อไปครับผมทุกคน เราจะไปกินข้าวกันที่ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบหก เราเริ่มออกเดินทางมานี่ก็ใช้เวลามาอยู่ ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วครับผม เพิ่งมา จอดถ่ายรูปได้อยู่สองจุดหลักๆครับ ม่อนสนแล้วก็สุยทาง ต่อไปเราน่าจะไปโน่นนะถ้ำงอบนู่นนะครับผม บ้านถ้ำงอบ เดี๋ยวถ้ามันถ้ามีอะไรกินก็จะ กินข้าวที่นู่นแหละ เริ่มหิวแล้ว ข้าวเช้าก็ไม่เจอไม่โดน เริ่มหิวแล้ว โอ้ โอ้ย โคตรลื่นอ่ะ แป๊บแป๊บอะ คือดินมัน ตอนนี้เราน่าจะมาถึงบ้านถิ่นใจนะครับผมวันนี้ วันนี้ก็จะมีสามแยกที่จะเลี้ยวลงไปที่อำเภอไชยปราการก็ได้นะครับ ที่นี่จะมีด่านตรวจนะครับผมทุกคน
ลุยฟ้าลุยดิน ขับรถไปไม่มีสิ้น ลมแรงดินหอมเอนดูโรวันสนุก ทะเลทรายภูเขา มิตรภาพเก่าๆยิ้มแย้มหัวเราะ รอยยิ้ม ไม่เคยลบ ขับไป ขับไป เอนดูโร ไกล สนุกดีละฝัน ชีวิตมัน ระทึกใจ ข้ามน้ำลุยไฟภูเขาใหญ่ ไม่กลัวเลย ผ่านแดดผ่านฝน ไม่มีบน เพลินใจ แรงบันดาลเพื่อนรัก ลุยไปไม่รอช้าแสงแดดคือสัญญา ทางข้างหน้า คือเราเอง ขับไป ขับไป เอนดูโร โลกไกล สนุกดีละฝัน
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงไอ้บ้านอารุโนไทยแล้วครับผม
ชีวิตมัน ระทึกใจ
ถึงแล้วก็ว่าครับ เพราะว่านี่มันก็ เข้ามาในเขตไอ้หมู่บ้านละ บรรยากาศดีนะครับ อารุโนไทย
ข้ามน้ำลุยไฟ ภูเขาใหญ่ ไม่กลัวเลย ผ่านแดด ผ่านฝน ไม่มีบน เพลินใจ แรงดาล เพื่อนรัก
ส่วนมากแถวนี้
ลุยไป
อาชีพการงานก็คือข้าวโพดหลักๆครับ
ไม่รอช้า แสงแดด
ปลูกข้าวโพดกันทั้งปีอะ
คือสัญญา ทางข้างหน้า คือเราเอง
เดี๋ยวเราต้องหาอะไรกินแถวนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวสั้นปลูกสั้นแบตไอ้ กล้องก่อน แบตใกล้หมดแล้ว
ขับไป ขับไป เอนดูโร โลกไกล สนุกดี และฝัน ชีวิตมัน ระทึกใจ ทะเลทรายภูเขา มิตรภาพเก่าเก่า ยิ้มแย้มหัวเราะ รอยยิ้มไม่เคยลบ ขับไป
สิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ดครับผม
ขับไป ดูโร โลกไกล
เข้าสู่บ้านอรุโนไทย
สนุกดี
เต็มรูปแบบครับผม
ล่าฝัน ชีวิตมันระทึกใจ ขับเนสามลุยไฟ
หนองอุกหนองอุกครับ
ภูเขาใหญ่ ไม่กลัวเลย ผ่านแดดผ่านฝน ไม่มีบนเพลินใจ
โอ้ น้ำแข็งคงจะแพงน่าดูอะ แถวเนี้ย
ข้ามน้ำลุยไฟ ภูเขาใหญ่ไม่กลัวเลย ผ่านแดด
รู้สึกว่าเคยมากิน
ผ่านฝน ไม่มีบนเพลินใจ
ข้าวร้านนี้อยู่นะ ตรงข้ามเซเว่น นี่ฮะ
แรงบันดาลเพื่อนรัก ลุยไปไม่รอช้า แสงแดดคือสัญญาทางข้างหน้าคือเราเอง ขับไป ขับไป ดูโร โลกไกล สนุกดี ล่าฝันชีวิตมันระทึกใจ
กินข้าวเรียบร้อยเที่ยงสิบเก้านาที กำลังจะออกจาก บ้านอารุโนไทยนะครับผม ฝนก็ตกมาย่อยๆอีกแล้ว
ลุยฟ้าลุยดิ ขับรถไปไม่มีสิ้น ลมแรงดินหอมเอ็นดูโร วันสนุก ทะเลทรายภูเขา มิตรภาพเก่าๆยิ้มแย้มหัวเราะ รอยยิ้ม
เออ
ไม่เคยลบ ขับไป ขับไป มันดูโลกไกล สนุกดีละฝัน ชีวิตมัน ระทึกใจ ข้ามน้ำลุยไฟภูเขาใหญ่ ไม่กลัวเลย ผ่านแดดผ่านฝน ไม่มีบน เพลินใจ แรงบันดาลเพื่อนรัก
อีกสามสิบสองโลครับถึงเชียงดาวแล้วครับผมทุกคน
ลุยไปไม่รอช้าแสงแดดคือสัญญา
เนี่ย
ทางข้างหน้า
ออกจากไอ้บ้านอรุโนไทยมาเนี่ยถนน
คือเราเอง ขับไป
ถนนซื่อนะครับ
ขับไป ดูโล
ไม่มีโค้งไม่มีอะไรเลย
กไกล
แต่จะมีแบบหลุมนิดหน่อย
สนุกดี ละฝัน
ผมว่านะ
ชีวิตมัน ระทึกใจ
ดอยอ่างขางสายนี่ สบายกว่าเยอะเลย ถ้าใครไม่มีธุระอะไรดังฝางนู่นนะ มาสายนี้อะ
ข้ามน้ำลุยไฟ
ผมว่าง่าย
ภูเขาใหญ่
นี่ผมมาครั้งแรกนะเนี่ย
ไม่กลัวเลย ผ่านแดด
ลองมาสำรวจดูถนนหนทาง
ผ่านฝน ไม่มีบุญเพลินใจ แรงบันดาล เพื่อนรัก ลุยไป ไม่รอช้า แสงแดด คือสัญญา ทางข้างหน้า คือเราเอง ขับไป ขับไป ต้องดูโลกไกล สนุกดีละฝัน
โอ้ทรายล้วนๆสั
ชีวิตมัน ระทึกใจ
ไอ้ โคตรเสียวอ่ะ ตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงแล้วครับผมทุกคน แวะปั๊มที่เมืองงายครับ ก่อนถึงสามแยกไอ้ที่ไอ้ถนนหลวงหนึ่งศูนย์เจ็ด ระหว่างฝางกับเชียงดาวนะครับผมทุกคน ก็สบายนะผมว่า ดอยอ่างขางสายนี้นะ ผ่านอรุโณทัยมานี่ถนนดีอยู่นะครับโคตรโล่งครับ กว้างอยู่ ที่จะแคบแคบก็นู้นนะในดอยนู่นนะครับ ก่อนถึงดอยอ่างขางประมาณ สี่ห้า โลนะ แถวนั้นจะแคบหน่อยครับผมทุกคน ก็วิวที่นี่ก็โคตรได้อะสามารถเห็นดอยหลวงเชียงดาว แล้วก็มีเมฆเกาะอยู่หันด้วยนะ ซุ่มซ่ามเหลือเกิน
Nobody sees. Nobody.